สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลจากเว็บไซต์ของโรงเรียนอนุบาลเบญจลักษ์ที่ศรีสะเกษกันนะคะ ดูเหมือนว่าบนเว็บเขาจะมีข้อมูลเยอะแยะเลย ทั้งโครงสร้าง กิจกรรม ข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ค่ะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็คือส่วนต่างๆ บนเว็บ แล้วก็พวกข่าวสารกิจกรรมล่าสุดช่วงประมาณพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 68 นี้เองค่ะ
ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะลองมาดูประเด็นสำคัญสำคัญกันค่ะ ว่าโรงเรียนนี้เขามีโครงสร้างอย่างไง มีกิจกรรมอะไรเด่นๆ ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็เขาแสดงความโปร่งใสยังไงบ้าง ผ่านข้อมูลบนเว็บเขานะคะ
น่าสนใจครับ เดี๋ยวนี้เว็บไซต์โรงเรียนนี่เหมือนเป็นหน้าต่างบานแรกเลยนะครับ ให้คนนอกได้รู้จัก
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า จุดแรกที่น่าสนใจก็คือภาพรวมโครงสร้าง แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนค่ะ
ครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยคือโครงสร้างเว็บเขาก็ดูเป็นมาตรฐานของโรงเรียนทั่วไปนะครับ มีข้อมูลบุคลากรนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆภาษาไทย คณิต วิทย์ สังคมอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีข้อมูลอาคารสถานที่ด้วย
ค่ะ ดิฉันสังเกตเห็นส่วนหนึ่งที่ชื่อ ITA ออนไลน์อะค่ะ ดูมันละเอียดเป็นพิเศษเลยนะคะ มีหัวข้อเยอะมากเลยตั้งแต่โครงสร้าง อำนาจหน้าที่ แผนกลยุทธ์ การจัดซื้อจัดจ้าง
อ๋อ ครับครับ
ไปจนถึงนโยบาย No Gift Policy แล้วก็การจัดการเรื่องร้องเรียนทุจริตด้วยค่ะ
ใช่ครับครับ
การที่มีข้อมูลครบขนาดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโรงเรียนได้บ้างคะ นอกจากแค่ว่าทำตามเกณฑ์ประเมินเฉยๆ
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือการมีส่วน ITA หรือการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสเนี่ยที่มันละเอียดขนาดเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจนะครับ ที่อาจจะมากกว่าแค่การทำตามระเบียบของหน่วยงานภาครัฐ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่า เขามุ่งมั่นเรื่องความโปร่งใสนะ ให้ผู้ปกครองชุมชนเข้ามาดูมาตรวจสอบได้จริงๆ
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ยิ่งถ้าดูว่าเป็นโรงเรียนขนาดกลางๆนะครับ นักเรียน 226 คน ครู 12 คน บุคลากรอื่นๆ อีกนิดหน่อย การให้รายละเอียดระดับเนี้ยผมว่าก็น่าชื่นชมนะครับ
ค่ะค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องกิจกรรมที่เพิ่งผ่านมาบ้างนะคะ ข้อมูลล่าสุดก็ช่วงกรกฎาคม68 ดูเหมือนกิจกรรมเขาหลากหลายมากเลยอะมีทั้งเรื่องวิชาการ ทักษะชีวิต วัฒนธรรม ปนๆกันไปหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเราแยกดูนะฮะ อย่างด้านวิชาการหรือพัฒนาทักษะ ก็จะมีการอบรม Active Learning ให้ครู
อือหือ อันนี้แนวใหม่เลยนะคะ
ครับ เป็นแนวการสอนสมัยใหม่ที่เน้นให้เด็กๆ มีส่วนร่วมเยอะๆ ไม่ใช่แค่มานั่งฟังเฉยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะ อย่างโครงการป้องกันการจมน้ำให้นักเรียน อันนี้ก็สำคัญมากนะครับสำหรับเด็กๆ
จริงค่ะสำคัญมาก
และก็แน่นอนกิจกรรมที่เกี่ยวกับภาษา วัฒนธรรม อย่างวันสุนทรภู่ วันภาษาไทย
ค่ะ นอกเหนือนั้นก็มีกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมสังคมด้วย อย่างที่เห็นก็มีทำบุญถวายเทียนพรรษา
ครับผม
พิธีไหว้ครู อันนี้ก็สะท้อนเรื่องการให้ความสำคัญกับประเพณี คุณธรรมอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วที่เด่นๆเลยคือ เห็นว่านักเรียนไปแข่ง TOB Number One Dancer Class ได้รางวัลชนะเลิศมาด้วย อันนี้เหมือนเป็นโครงการระดับชาติเลยนะคะ
โครงครับ โครงการ To be number one นี่เป็นเรื่องการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในกลุ่มเยาวชน การที่โรงเรียนส่งเสริมแล้วได้รางวัลมาเนี่ยก็สะท้อนว่าเขาสนับสนุนกิจกรรมนอกห้องเรียนที่สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายประเทศด้วย
ค่ะ
ยังไม่รวมกิจกรรมที่เกี่ยวกับชุมชน ผู้ปกครองอีกนะครับ เช่น ประชุมผู้ปกครองทั้งแบบทั่วไป หรือประชุมเฉพาะผู้ปกครองนักเรียนพิการเรียนร่วม
อ๋อ มีแยกด้วย
ครับ แล้วก็มีการประชุมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย ซึ่งพวกนี้มันก็เปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วมจริง ๆ จังๆ ขึ้นมา
พอเห็นภาพรวมกิจกรรมแบบนี้แล้ว รู้สึกว่าโรงเรียนเขาไม่ได้เน้นแค่วิชาการจริง ๆ ด้วยนะคะ พยายามสร้างสมดุลหลาย ๆ ด้านเลย
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจคือการผสมผสานกิจกรรมนี้แหละครับ คือเราจะเห็นทั้งการรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามอยู่ อย่างไหว้ครูทำบุญ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในยุคนี้ เช่น อบรมครูเรื่อง active learning หรือการป้องกันภัยใกล้ตัวอย่างการจมน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ยังทำตามกรอบนโยบายภาครัฐด้วย ทั้งเรื่องความโปร่งใสผ่าน ITA ที่คุยกันตอนแรก แล้วก็การเข้าร่วมโครงการระดับชาติอย่าง To be number one หรือแม้แต่กิจการลูกเสือด้วยครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราลองสำรวจข้อมูลบนเว็บไซต์กันวันนี้ โรงเรียนอนุบาลเบญจลักษ์ก็ดูเป็นโรงเรียนที่มีการดำเนินงานครอบคลุมหลายด้านมากๆเลย ทั้งการสอน การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การสร้างทักษะชีวิต การมีส่วนร่วมกับชุมชน แล้วก็ที่สำคัญคือ มีความพยายามชัดเจนเลยที่จะสื่อสารเรื่องความโปร่งใสผ่านเว็บเขาเอง
ใช่ครับ ภาพรวมมันสะท้อนให้เห็นความพยายามสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างการศึกษาในหลักสูตร การสืบสานวัฒนธรรม การพัฒนาทักษะที่จำเป็น แล้วก็การเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของสังคมในวงกว้าง รวมถึงการปฏิบัติตามแนวทางของภาครัฐในยุคปัจจุบันด้วยครับ
และนี่ก็คือประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ การที่โรงเรียนนำเสนอกิจกรรมที่หลากหลายมากๆ ตั้งแต่เรื่องคุณธรรม จริยธรรม ไปจนถึงทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต แล้วก็ยังมาเน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสแบบจริงจังผ่าน ITA ออนไลน์อีก คือองค์ประกอบทั้งหมดนี้ พอเอามารวมกันแล้ว มันอาจจะกำลังสะท้อนถึงปรัชญาหรือเป้าหมายที่มันลึกไปกว่านั้นของโรงเรียนหรือเปล่า ว่าเขาอยากจะหล่อหลอมนักเรียนให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนแบบไหน ที่นอกเหนือไปจากแค่เรื่องเรียนเก่งเพียงอย่างเดียว น่าคิดนะคะ